เอาวันนี้มีไวรัลจากหนุ่มหน้าตี๋คนนี้มาให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่าเพิ่งโพสต์ไปประมาณเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี้เอง แต่ว่ามีคนเข้ามาดูกว่า สามแสน วิวแล้วค่ะ แล้วก็มีคนคอมเมนต์เยอะมากๆ เขาบอกว่ามาดูกันเถอะ วันนี้ฉันจะพูดถึงผู้ชายที่เป็นพิษ เรียกว่าเป็น toxic guy มีอยู่สองประเทศในเอเชีย หนึ่ง ก็คือผู้ชายเกาหลี และสองก็คือผู้ชายเวียดนาม ทำไมเขาถึงพูดแบบนั้นเรามาดูกันนะคะ ก็บอกว่าผู้ชายทั้งสองประเทศเนี้ยเรียกว่าเป็น toxic แต่ว่ามีวิธีการที่แตกต่างกันนะ รู้ไหมว่าคนเวียดนามเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าเป็นผู้ชายพวกชอบถึงเนื้อถึงตัว ส่วนผู้ชายเกาหลีจะเป็นเหมือนกับว่าพวกเป็นพิษในลักษณะที่แบบชอบบงการสั่งนู่นสั่งนี่จู้จี้จุกจิกไปซะทุกอย่าง และยิ่งผู้ชายคนนั้นนะ อาศัยอยู่ในเกาหลีนานมากแค่ไหน พวกเขาก็จะเป็นพวกชอบบงการจู้จี้จุกจิกมากขึ้นกว่านั้น ตามช่วงระยะเวลาที่อยู่ในเกาหลีเลยแหละ ดูเหมือนกับคนเกาหลีจะเป็นขยะเลยเนาะ ถึงแม้ว่าภายนอกคนเกาหลีจะดูดีก็แล้วแต่เถอะ แต่รู้ไหมว่าผู้ชายบางคนนะภายนอกก็ไม่ได้ดูดีเลยนะ แถมภายในก็ยิ่งแย่เข้าไปอีก นิสัยก็แย่ ภายนอกก็ดูไม่ดี แต่ฉันคิดว่าผู้ชายอย่างเรานะ อย่างน้อยให้ข้างนอกดูดีไว้เถอะ ถึงแม้ว่าข้างในจะเป็นยังไงก็ตามแต่ว่าจริงๆเนี่ยพวกผู้ชายก็อยากจะรู้เหมือนกันนะ ว่าการที่หลายๆคนบอกว่าผู้ชายที่เป็นคนดีเนี่ยคำว่าผู้ชายที่ดีจะต้องเป็นผู้ชายแบบไหนกัน พอพูดเสร็จก็หัวเราะ <laughs> โดยคลิปไวรัลนี้นะคะมีหลายคนเลยเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น คนแรกใช้ชื่อว่า Lazy Mob เขาบอกว่าฉันรู้จักคนที่บอกว่าผู้ชายเอเชียที่แบบเคยคบผู้ชายเอเชียนะ เขาบอกว่าคนเกาหลีเนี่ยชอบแบบบงการจู้จี้จุกจิก ส่วนคนจีนเป็นผู้ชายประเภทที่ว่าหลงตัวเอง ส่วนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นพวกสิบแปดมงกุฎประมาณนั้นเลยนะ แล้วก็คนฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่จะเป็นแนวแบบว่าผู้ชายห่ามๆประมาณนั้นน่ะ แต่ไม่รู้สินะ ฉันรู้สึกว่าบางทีผู้หญิงที่คบผู้ชายพวกนั้นเนี่ย เธออาจจะเป็นคนที่โชคไม่ดีก็ได้นะ หรือไม่ เธอก็อาจจะมีรสนิยมที่ไม่ค่อยดีนัก ก็เลยไปเจอผู้ชายแบบนั้น แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่า ทูเนวัน บอกว่านั่นน่ะ คือความจริงเลยแหละแล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ บอกว่าใครๆก็รู้ว่าผู้ชายเกาหลีนั้นเป็นยังไง ไม่รู้สินะ แต่ละคนอาจจะมีมุมมองแตกต่างกัน และมีคอมเมนต์จากเกรซค่ะ เธอบอกว่าคนส่วนใหญ่ก็เห็นแก่ตัวกันทั้งนั้นแหละ ก็เลยเป็นแบบนี้ไง ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ จากวานิลาไรซ์ เธอบอกว่าฉัน confirm เลยว่าทางผู้ชายเกาหลีแล้วก็ผู้ชายเวียดนามเนี่ย เป็นประเภทที่ toxic เหมือนที่เขาบอกจริงๆ แล้วก็มีคอมเมนต์จากริชาร์ดแล้วก็ทิมส์ค่ะ บอกว่าฉันสังเกตนะว่าผู้ชายสองประเทศเนี้ยเป็นแบบนั้นจริงๆ ทำไมถึงแบบดูออกมาง่ายขนาดนั้นก็ไม่รู้สิเนาะ อีกคอมเมนต์หนึ่งจากแองเจิลค่ะ เธอบอกว่าจริงๆผู้ชายทุกคนก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปมั้ง ผู้ชายเกาหลีและผู้ชายเวียดนามก็น่าจะมีผู้ชายที่ไม่ได้เป็นประเภทนั้นอยู่บ้างนะ และอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าดามาริชาเรล เธอบอกว่าแต่สำหรับผู้ชายพวกนั้น ฉันคิดว่าฉันสามารถจัดการพวกเขาได้นะ และอีกคอมเมนต์ค่ะใช้ชื่อว่าเดอร์กา เธอบอกว่าฉันขอแถมให้อีกอย่างหนึ่งว่าทั้งผู้ชายเกาหลีและผู้ชายเวียดนามเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดแกมโกงนะ แล้วก็หลายๆคอมเมนต์เลยนะคะ มาบอกว่าโอ้โหที่เธอพูดมาเนี่ยเป็นเรื่องจริงที่สุดเลย เป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะ ว่าผู้ชายเกาหลีเนี่ยชอบบงการจริงๆ และผู้ชายเวียดนามเนี่ยโอ้โห คือแบบว่าเรียกว่าไม่มีความสุภาพเลย โดยมีคอมเมนต์จากชาวเวียดนามบางคนนะคะมาบอกว่า อุ๊ยที่คุณพูดมาเนี่ย ผู้ชายเวียดนามไม่ได้เป็นแบบนั้นหมดนะ แต่ว่าใส่อีโมจิหัวเราะค่ะ แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งจากคนเวียดนามนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นคนอเมริกันเชื้อสายเวียดนามน่าจะเป็นแบบนั้นนะ แต่ฉันคิดว่าผู้ชายเวียดนามทั่วไปก็นิสัยดีอยู่นะ โดยมีคนเวียดนามหลายคนมาตอบเลยนะคะ บอกว่าก็น่าจะเป็นแบบนั้นมั้ง แต่ฉันคิดว่าก็ไม่ใช่นะ บางคนก็บอกว่าได้ชื่อว่าเวียดนามเถอะ ผู้ชายเวียดนามนะเป็นแบบนั้นกันหมด เรียกว่าเลื้อยไม่หยุดเลยแหละ และมีคอมเมนต์จากอองรีค่ะ เขาบอกว่าอะเรียกยังไงกันว่าผู้ชายแบบไหนเป็นพิษหรือผู้ชายแบบไหนไม่เป็นพิษ ฉันคิดว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับแล้วแต่แต่ละคนด้วยนะ บางคนก็บอกว่าผู้ชายที่ดูเหมือนกับว่าเป็น toxic พวกเขาเนี่ยคงจะเป็นผู้ชายที่ตามใจตัวเองมากจนเกินไปต่างหากและอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่าแอชลีย์บอกว่าสำหรับฉัน ฉันเดทกับผู้ชายจีน โอเคเลยนะ เพื่อนของฉันเคยเดทกับผู้ชายจีนสองคน ฉันขอบอกเลยนะ ว่าเท่าที่เห็นเนี่ย เขาเป็นคนที่ดีเลยนะ และมีคอมเมนต์จากคาจุนค่ะ บอกว่าอย่าเพิ่งตอบคำตอบอะไรทั้งสิ้น จนกว่าคุณจะได้ไปเดทกับผู้ชายฟิลิปปินส์รู้ไหมว่าระดับความเป็น toxic ของผู้ชายฟิลิปปินส์เนี่ย คือแบบว่าสุดๆเลยแหละ <laughs> โดยมีคอมเมนต์จากแคซิโอมาตอบนะคะ บอกว่าโอ้โห อันนี้คือจริงที่สุด บางคนก็บอกว่าเรียกว่าเป็น super toxic เลยแหละ และยิ่งผู้ชายฟิลิปปินส์หรือว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยรวยกว่าเขาแล้วก็โอ้โห รับรองทุกๆอย่างเนี่ยจะออกมาหมดเลย และมีอีกคอมเมนต์จากฮันส์ค่ะ เธอบอกว่าผู้ชายเกาหลีชอบบงการจริงๆ ส่วนผู้ชายเวียดนามไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยนะ บางคนก็มาตอบบอกว่าผู้ชายเวียดนามเนี่ยชอบกิน อีกคอมเมนต์จากมิชาค่ะ เธอบอกว่าใช่เลย แฟนของฉันเนี่ยเป็นคนเกาหลี โอ้โห รู้ไหมว่าเป็นคนที่แบบบงการเจ้ากี้เจ้าการทุกๆอย่างมาเป็นอันดับหนึ่งเลยแหละและอีกคอมเมนต์จากซามูเอลค่ะ เธอบอกว่าฉันเนี่ยเคยชอกช้ำจิตใจเพราะผู้ชายเกาหลีมาครั้งหนึ่งแล้วนะ เขาทิ้งให้ฉันอยู่คนเดียว จะคุยอะไรด้วยก็ไม่คุย จนสุดท้ายแล้ว ฉันก็ต้องเลิกกับเขาไปเอง และมีอีกคอมเมนต์จากเจสซี่ค่ะ เธอบอกว่าเฮ้ยเหมือนกันเลยอะฉันก็มีประสบการณ์ที่แย่มากๆเลย ตอนที่จะคบผู้ชายเกาหลีเนี่ย แล้วก็อีกคนนึงใช้ชื่อว่าไลต้า เธอบอกว่าเหมือนกันเลยผู้ชายเกาหลีสำหรับฉันเคยคบทีเดียวแล้วก็พอไม่เอาอีกแล้วแล้วก็มีอีกสองคอมเมนต์นะที่ใช้ชื่อว่ายูกิกับเพรสซี่ เธอบอกว่าฉันขอเลือกแฟน ถ้าเกิดเลือกได้ขอเป็นผู้ชายที่เป็นคนจีนนะ รู้ไหมว่าเพื่อนของฉันเนี่ยได้แฟนเป็นคนจีน คือขยันแล้วก็ take care ดีมากๆเลย อีกคอมเมนต์จากฟูจูค่ะ เธอบอกว่านั่นเป็นเรื่องที่จริงมากๆสำหรับผู้ชายเกาหลีนะ รู้ไหมว่าผู้ชายเกาหลีเนี่ยภายนอกดูดีดูน่ารัก แต่ภายในแล้วเราก็โอ้โห คือแบบว่าชอบบงการชอบสั่ง แล้วก็แบบไม่ได้แบบเหมือนกับรูปลักษณ์ภายนอกที่เขาแสดงออกมาเลยและมีคอมเมนต์จากแพทริเชีย เธอบอกว่าช่วยบอกหน่อยเถอะ ความแตกต่างระหว่างผู้ชายจีนกับผู้ชายเกาหลีเนี่ย เขาแตกต่างกันยังไง โดยมีคนชื่อไมโม่นะคะมาตอบให้ บอกว่าฉันขอบอกเลยว่าผู้ชายเกาหลีกับผู้ชายจีนไม่มีอะไรเหมือนกันเลย ผู้ชายจีนนั้นดีกว่าเยอะมากๆ เขาช่วยเหลือแล้วก็ take care ดี แต่ว่าคนเกาหลีดูดีแค่ภายนอก ไม่มีการช่วยเหลือ เรียกว่าเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างจะไม่มีน้ำใจเลยแหละ นอกจากนั้นยังชอบสั่งแล้วก็บงการไปทั่ว แล้วก็มีคอมเมนต์จากคนเวียดนามนะบอกว่าฉันคิดว่าผู้ชายเวียดนามบางคนก็นิสัยดีนะ แล้วก็บางคนเนี่ยเรียกว่าดีจนแบบดีมากๆเลยแหละ โดยมีอีกคนหนึ่งมาตอบนะคะ บอกว่าฉันรู้ว่าบางคนก็ดี แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผู้ชายเวียดนามนิสัยค่อนข้างแย่ รู้ไหมสมัยฉันเรียนมหาวิทยาลัย ฉันมีเพื่อนผู้ชายอยู่ในกลุ่ม สองสาม คน แล้วก็แบบอือหือคือแต่ละคนนะ คือชัดเจนเลย ฉันเห็นแล้วฉันไม่กล้าคบผู้ชายเวียดนามเลย แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าแรนสลีย์บอกว่าในฐานะที่ฉันเป็นผู้ชายเวียดนาม ฉันขอบอกนะ ว่าจริงๆ ฉันก็ไม่ค่อยชอบหรอก แต่ว่าก็ต้องเห็นด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่อะผู้ชายเวียดนามจะไม่ยอมแต่งงานอย่างเด็ดขาด แต่ว่าวิธีหนึ่งที่ผู้ชายเวียดนามยอมแต่งงาน ก็คือแฟนของเขาท้องนี่แหละอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่าจูเลียต บอกว่าสำหรับฉัน ถ้าเกิดให้เลือกระหว่างผู้ชายเกาหลีกับผู้ชายจีน ฉันขอเลือกผู้ชายจีนนะ เพราะว่าผู้ชายเกาหลี ฉันเคยลองคบดูแล้ว รู้สึกว่าไม่ไหวเลยจริงๆอะ แล้วก็มีคอมเมนต์จากคนเกาหลีค่ะ บอกว่าที่คุณพูดมาเนี่ย เกี่ยวกับผู้ชายเกาหลีกับผู้ชายเวียดนามที่เป็น toxic ฉันเห็นด้วยเลยนะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเรียกว่าเหมือนกับว่าชอบใช้อารมณ์อะแล้วก็ไม่ค่อยมีการจัดการทางด้านอารมณ์ที่ดี ไม่ค่อยมีความอดทนเลย ฉันรู้สึกว่าถ้าเกิดให้เลือกนะสำหรับผู้ชายเกาหลีกับผู้ชายเวียดนาม ฉันขอ bye เลยอะแล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับคอนเทนต์นี้ ใครเคยคบผู้ชายเกาหลีแล้วก็เคยคบผู้ชายเวียดนามบ้าง มาบอกหน่อยสิว่าพวกเขาเนี่ย toxic จริงหรือเปล่า ยังไงแอดมินจะรอฟังนะคะ